โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันในเกมสยองขวัญสั่นประสาทนะครับ
อื ม
เกี่ยวกับตำนานผีแอปเปิลหน้าแดง
อา ตำนานผีแอปเปิลมันจะมีจริงเหรอ?
มีเขาบอกว่าที่เนี่ยมีผีแอปเปิลหน้าแดงอยู่นะครับทุกคน
เออ อันนี้เหมือนจะเป็นแบบฟาร์มเปล่า?
ใช่เป็นถนนเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ได้มีผู้หญิงที่เป็นแบบพวกนักเดินทางนักไต่เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ให้หายตัวไป
เออ
สาเหตุที่ผู้หญิงคนนั้นนะเขาหายตัวไปเพราะว่า
เพราะว่า
เขาพยายามที่จะพิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องผีที่นี่
อืม
คือการเดินจากบ้านร้างนะ อันนี้อันนี้คือบ้านร้างนะเว้ย
อ๋อ สีแดง โอ้โฮแดงแฉดเลย
บ้านร้างหลังสีแดงนี่คือเด่นเลย
อืม
ไปยังฟาร์มเว้ย
อ้อ
แต่ก็ไม่มีใครพบเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกเลย
ทำไมเหรอ? เฮ้ย
เจอแต่วิดีโอเทปที่มีบางอย่างอยู่ข้างทาง
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ซึ่งตอนนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับทุกคนนะ
ว่า เอ่อ ตำนานเนี้ยมีจริงอยู่หรือเปล่านะครับ
ใช่ แล้วดูทุกคนดูบ้านแดง เฮ้ย มันบ้านร้างเหรอวะ
โอ้โฮ เออ แต่มันดูใหม่มากเลยนะ
เฮ้ย
ดูจากข้างนอกนี่ใหม่มากเลยครับ
เอาเอาให้อยู่ เอาไหมล่ะ
ก็ได้ครับเหมือน
โอ้โหอยู่ฟรีเลยอะครับทุกคน
เออ
โอเค เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวตรงนี้คืออะไรอะ
อันนี้น่าเป็นแบบพวกคอกวัวคอกควายเปล่า?
คอกวัว คอกควาย อันนี้ก็คือบ้านของผมเอง บ้านของแบงค์เอง
อานะครับ
นะครับนะโอ้เฮ้ยเปิดไฟฉายได้
เค
โอเค ทุกคนมันก็เป็นแบบเก็บ
พวกที่เก็บฟางอะเนาะ
เออ น่าจะที่เก็บของว่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นพิสูจน์กันเลยนะครับนะ
ครับ
ถ้าเราสองคนพ่อลูกเป็นอะไรไปนะครับทุกคน
อา
ช่วยตามหาพวกเราด้วยนะ
เออตามหาพวกเราด้วยครับ
เราอาจจะหายไปที่ไหนสักที่หนึ่งหรืออีกมิติหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ะ
เออ มิติลึกลับ
โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราขอเดิน
สยิมเก๋ย
เราต้องเดินทุกคนนะ
โอเค เดินไปไหนอะ?
โอเค น่าจะต้องเดินไปข้างหน้านี้แหละ
โอเค เดินไปเลยครับ
เฮ้ย เราเดินกลางถนนเลยไหม มันคงไม่มีใครอยู่แล้วล่ะ
เออ
เออ เปล่าๆปี้ๆทุกคนนะ โอเค ก็ดูสำรวจเป็นแบบบรรยากาศแบบดีมากเลยนะครับนะ
เออ
เออว่ะทุกคนต่างประเทศแบบเป็นแบบว่าชนบทอะเนาะ
ผมชอบนะ อะไรแบบเนี้ย แบบมันดูแบบ
เออมันดูแบบผ่อนคลายเนาะ
เออ เฮ้ย ผมนึกถึงไอ้นี่เลย เวลาเราวาด นั่นมันไอ้นี่ ฮะ ตอนแรกคือผมตกใจไอ้หุ่นไล่กา แต่อันนั้นคืออะไรอะ?
เฮ้ย
ไอ้นี่เปล่า ไอ้แอป ผีแอปเปิลหน้าแดงเปล่า?
ผีแอปเปิลหน้าแดงเหรอ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยบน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 ถนนทุกคน
มีอะไรอยู่ครับ
บนถนนเหมือนจะมีอะไรบางอย่างว่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บกัน
เออ มันคือ
แอปเปิล
มันคือแอปเปิลน่ะ
จากไหน อุ๊ย เริ่ม เริ่ม เริ่มเย็นแล้ว
เฮ้ย
เริ่มมืดแล้วน่ะ
เฮ้ย เอาดี
เออ บรรยากาศเริ่มมืดแล้วดู
เฮ้ยมันเหมือนว่ามันจะเริ่มเย็นแล้วว่ะทุกคน
เออ เริ่มเย็นนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ โอเค
อื้อฮื แสบตามาก
โอเคเดี๋ยวเราเราเราเดินเดินถอยหลังแล้วกันนะ
อุ้ยสี
เฮ้ย เฮ้ยมันตามเราปะวะ
ใช่เหรอ
มันตามเราเปล่าวะแอปเปิลอะ
ไม่ตามเปล่า
เฮ้ยเราคิดไปเองเหรอ เฮ้ยทุกคนแต่ดูบรรยากาศดิ
สงสัยจะคิดไปเองครับ นี่ดิ
หลอนไอเนี่ย
เออหลังไอ้หุ่นไล่กามากเลยอะ
เออเอ้ย
มืดแล้ว มืดแล้วฮะ
เดี๋ยว ทุกคนเอาดี
เอออุ้ยแล้วมืดอะ
โห เดี๋ยว
แล้วโอ้โห
แล้วดูสภาพดิ
ก็คือเราอยู่กลางป่าคนเดียวกลางนากลางทุ่ง
แล้วมันไม่มีไฟไม่ ไม่มีไฟแต่มีนกอีกาว่ะ
มี เออมีนกนะครับ
เฮ้ยทุกคนหรือว่าเรื่องราวของ ผีแอปเปิลหน้าแดง
เออเสียงอะไรมาตะคุ่มตะคุ่มเมื่อกี้
เอออันนี้มันไล่ข้าวโพดนะนี่
เออหูหลอนนะเนี่ยเอาจริงอะ
เอาดีทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยผมรีบวิ่งดีกว่าว่ะ
เออนี่เราต้องวิ่งไปไหนอะ
ผมก็ไม่รู้น่าจะเป็นฟาร์ม
เสียงอะไรมันมือวับวับวะ
ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินดิ
เฮ้ย เฮ้ยบรรยากาศแบบนี้
โอ้โหโคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ยผมไม่อยากอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขนลุกว่ะ
เออ มันมันวิ่งอยู่ในพุ่มอ่ะ
เออเหมือนมันแบบวิ่งข้างๆหูเราเลยอะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะทุกคน
มันเป็นหน้า แอปเปิลยิ้มครับ
แอปเปิลยิ้ม
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อ้าย
โดนรถชนเหรอ
เฮ้ยเอาดี
ฮะ
เฮ้ย กี้เกิดอะไรขึ้นวะ
เราโดนรถชนครับ
ตรงนี้เหรอ
ใช่เหมือนว่าเราตื่นขึ้นมานะ
โอเคทุกคนเราอาจจะไม่ตุยหรือเราตุยไปแล้วแต่เราไม่รู้ตัววะ
<laughs> อันนี้คือวิญญาณล่องลอยอยู่
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับเราแล้วก็ไอกองแอปเปิลอันนั้นน่ะ
เออรูปยิ้มอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยข้างหน้าเหมือนมีอะไรวะทุกคนเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
เออมันน่าจะเป็นอะไรอะ ฟาร์มเหรอเราถึงฟาร์มแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูก่อนทุกคน ตรงนี้คือโอ้โห คืออะไรอะ
แหลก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 
โอ้ เฮ้ย ไม่รู้มันคืออะไรวะ
อืม
โอเคไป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 ต่อเฮ้ยพี่
พี่พี่พี่จะ
พี่ครับ
จอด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 เอ้ย
พี่ เฮ้ย จังหวะที่ผมเห็นหน้าคนขับมัน เหมือนเห็นสีแดงแดงด้วยอ่ะ
ใช่หรอ
เออ
ผมมองไม่ทันเลยอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยทุกคน ตอนนี้
มันมีจริงเหรอเนี่ย
มันเริ่มมืดหุย
ดูดิ
น่าจะเวลาประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วว่ะ
อุ้ยผ่านผ่านไปไวแน่ไวนะ
เออทุกคน ผมพยายามเดินไปเรื่อยๆนะครับตอน เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เอาเข้าไปดูสักทีวะมีอะไรอ๋อเขาดูไม่ได้
เข้าไม่ได้
คิดว่าดูได้
จะพุ่งเลยเขาเลย
มันสงสัยไง
อาจจะเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกสัตว์ก็ได้
อ๋อหมาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่ใจเย็นพี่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 
โอ้ยพี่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  โอ้ย
เฮ้ย
ทุกคน
เราโดนเราโดนเล่นแล้วเหรอ
ไอผีแอปเปิลหน้าแดงใช่ไหมอ่ะ
ใช่เลย
เฮ้ยมันเดินเร็วมากเลย
เฮ้ยเราเราต้องรีบวิ่งแล้วว่ะ
เฮ้ยทำไงวะวิ่งเหรอ
เออ
โอเคทุกคนผมผมผม
ต้องวิ่งผมว่า
ผมผมผมระวังหลังผมระวังหลัง
ระวังหลังไว้
โอเค
ดูหลังดูหลังไว้
อันนี้ผมเดินถอยหลังอยู่นะ
ครับ
ถ้ามันมาปุ๊บผมจะใส่เกียร์หมาเลย เฮ้ย
มันจะมาแล้วพี่นะ
วิ่งสี่ขาเลย
โหเป็นหมาเลยอะ
อย่านะเว้ย
อย่านะเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรแป๊บๆวะ
ไม่มีไม่มี
มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วไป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 
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
โอ้โหเราวิ่งโคตรไวอะบอกเลย
โอ้ ยมันเดินแล้วมันหยุดมันเดินแล้วมันหยุดว่ะทุกคนอย่าลืมนะที่เขาบอกว่าเออ ถ้ามีคนถาม
โอ้ยมามาไวจังอะ
<laughs> เฮ้ยข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีบ้าน
ข้างหน้าข้างหน้า เฮ้ยมีไฟ
เหมือนเป็นบ้านเหมือนมีไฟ โอเคเว้ยห่างห่างอยู่ไปไปไป
โอเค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 ทิ้ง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 
อย่าประมาทอย่าประมาท
ทิ้งระยะห่าง
เป็นผมที่ผมใส่เกียร์หมาผมวิ่งแบบวิ่ง
เฮ้ยไม่ใช่แล้วผมคือได้ยินเรื่องเล่ามา
คือ
ถ้ามีคนถามว่าคุณจะเอาพายไหม
อ่า
ให้ปฏิเสธเขาไปเว้ย
พายนะพายนะ
เฮ้ย
อุ้ยมันยังตามมาอยู่เลยว่ะ
เดี๋ยว
บรรยากาศก็เริ่มมืด
เหมือนฝนจะตกทุกคน
โอ้ยโอ้ยฝนจะตก
โอ้ ฟ้าแลบว่ะ
ฟ้าร้อง
โอ้ย
โอ้ย เฮ้ย
ใกล้ถึงยังอ่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อุ้ยทำไมมันไกลเฮ้ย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 เริ่มทิ้งห่างแล้วว่ะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เคยเคยเริ่มถึงห่างเริ่มถึงห่าง
เริ่มทิ้งห่างแล้ว
ไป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 
เฮ้ยมีรถมาเฮ้ยชนนี่ชนมันเลย
มีรถมีรถมีรถ ชนชนเลยพี่ชาย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันหนีเข้าไปแล้ว
หนีเข้าพุ่มไปแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตรงนั้นมันเป็นไอ้นี่เปล่า เป็นหลุมเปล่า
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้ย เมื่อกี้จุ่มลงไปเลยอ่ะ โอ้
โอ้ยถนนพังทุกคน
รถจมลงไปเลยครับ
ถนนมันพังโอ้โหดูดิ
โอ้มันเป็นน้ำนะ
เอ้า พี่ก็
ไปต่อไงอะ
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยแต่ว่าที่รู้คือเรามาถึงฟาร์มแล้วตอนนี้
โอเคครับ
แต่ว่า
แต่ว่าไกลอยู่นะเนี่ย
ไอ้นั่นมันคงไม่ตามมาใช่ไหมชุดเหลืองๆอ่ะ
เออมันเข้าไปในพุ่มแล้วล่ะ
เฮ้ยนี่เขาเขียนว่าอะไรวะกัปตัน
อะไรน่ะ
Apple of my eye
เขาบอกว่าคุณจะไม่ลองพายของฉันหน่อยเหรอ
โอ้โหเฮ้ยจำได้ไหมที่ผมบอกไง
เออ
ว่าอย่ารับพายของคนอื่นน่ะ
เขาบอกว่าพายของฉันแบบโด่งดังมากเลยนะทำไมคุณไม่ลองหน่อยเหรอ
ไม่ครับไม่ดีกว่า
ไม่ใช่พายธรรมดาเป็นพายแอปเปิล
ผมขอ โอเคทุกคนถ้าตามที่เขาบอกว่าให้เรามาที่ฟาร์มนี้หรอ
ใช่ครับ
ถือว่าเราก็ยังมีชีวิตรอดอยู่นะเอาดีๆอ่ะ
เออก็ตอนนี้ผมว่าเรารอดเว้ย
เราก็ยังไม่
พ่อเลยชิ อะไรน่ะ
ใช่ใช่ไหม
อย่าบอกนะว่า
ไอไอผีแอปเปิลหน้าแดงหรือเปล่า
เฮ้ยเอาเราไปคุยกับเขาดีๆก่อนเผื่อเขาจะไม่ทำอะไรเรา
เฮ้ย
เฮ้ยสวัสดีครับ
เฮ้ยมันนั่งนิ่งเลยว่ะทุกคน มันจะไม่ขยับใช่ไหม
เออ แอปเปิ้ล
แอปเปิล เละแล้ว
ขอโทษได้ไหม
พี่ เฮ้ย
เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะมืดเลยเฮ้ยแล้วเปิดไฟฉายไม่ได้นะนี่
เออ เฮ้ย
คนเราอยู่ที่ไหนวะ
เฮ้ยมีแอปเปิ้ล
มีเศษแอปเปิล
ห้องไม่ห้องเก็บแอปเปิ้ลไหมเนี่ย
แล้วก็อุ้ย
อันนี้ เออ พาย
กินไหม
ก็ตามที่เขาบอกคือเราจะต้องไม่กินนะ
ตามความเชื่อนะทุกคนถ้าเรามีคนชวนกินพายให้เราบอกว่าไม่กินนะครับ เฮ้ย เฮ้ย
เสียงมันอย่างเงี้ย
อะไรแพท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 วะ
นี่เสียงเสียงเก้าเสียงเก้าอี้เปล่าไอ้ที่แอปเปิลน้องนั่งอยู่
เสียงมันมาจากทางนู้นว่ะ เนี่ย
เออว่ะ
เอาดี เฮ้ย อะไรอ่ะ
มืดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ดีๆก็มืด
เฮ้ยมีคนวิ่งมา
เออ อะไรอ่ะ
หรือว่า
เอ้า เอ้า
เฮ้ย
อะไรเนี่ย เฮ้ยหลอนนะเนี่ย
เรื่องตำนานแอปเปิลผีหน้าแดงมันน่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าวะ
เออมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะ
เป็นไม่ได้นะ
โอ้นี่เหมือนเขาวงกต
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันไม่มีใครเดินเลย
ใช่ เสียงเหมือนมีใครเฮ้ย
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเสียงเหมือนมีคนเดินจอบแจ๊บจอบแจ๊บอยู่อ่ะทุกคน
แต่มันไม่เห็นตัวนะ
วันนี้รู้สึกสยองยังไงไม่รู้อ่ะทุกคน
เออเฮ้ยนี่มันสวนแอปเปิลเลยป่ะล่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
ที่นี่คือสวนแอปเปิลว่ะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
เป็นประตูครับ
เราอย่าเข้าไปเลยเนาะ โอ้ โห
โอ้ my gosh
ถ้าทุกคนมองผ่านลอดช่องไป
คือมันจะเจอกับ น้องแอปเปิลนะครับ
แอปเปิลหน้าแดง
เฮ้ย
ทำไงอ่ะ
เดินชนแอปเปิลไหม
เดินชนแอปเปิลเหรอ
ผมอยากรู้เขาจะกองไปทำไมอ่ะ
เขาเขามันจะทำให้เขาโกรธหรือเปล่า
เฮ้อ
เฮ้ย
ไม่รู้ละรีบวิ่งก่อน
เฮ้ยทุกคนมันหนีไม่พ้นว่ะ
เออมันตามเรามาทุกที่เลยอ่ะ
หนีไม่พ้นว่ะ ตามมาตลอดเลย ที่นี่ที่ไหนใช่ที่แอบหรือเปล่า
เฮ้ยเหมือนจะแอบได้นะ
อุ้ยป้าเลย
แต่แคบมากเลยว่ะ
แอบในนี้เหรอ
จะรอดจริงไหมเนี่ย
หือ เฮ้ยตรงนู้นอะไรวะ
เฮ้ย
หุ่นไล่กาโอ้ยคนหลอนน่ะ
หุ่นไล่กา หลอนจริง
ใครมาเอาหุ่นไล่กามาตั้งไว้ที่นี่เนี่ย
เออใครมาสรรหาวะเนี่ย
เฮ้ยน่ากลัว
รีบไปดีกว่าครับ
อันนี้คือชั้นใต้ดินเหรอ แล้วก็กองแอปเปิล เฮ้ยเฮ้ย
เสียงวิทยุ
เฮ้ย
เฮ้ยดับ
ไฟดับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อยู่ดีไฟมันดับได้ไงวะ
กดเลยได้ปะ
ไม่ได้เลยทุกคน
ต้องกลับไปเปล่า
เหมือนไฟฉายผมจะพังว่ะ ใช่ใช่ไหม
ชัดเจน
เฮ้ยมันถืออะไรมา
ถือพาย
ก็ถามว่า
เขาบอกว่า อยากกินพายไหม
ใครจะกินล่ะพี่
ผมไม่กินนะครับ
หุยทางตัน
ทำไงล่ะ
ไม่กินพายครับกินข้าวมาแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มอิ่มเรียกได้ว่าอิ่มข้าวกันมากเลย
แม่ไม่ให้กินขนมครับเดี๋ยวอ้วน
เออไม่กินครับ
หุย
ไม่กินได้ไหมอ่ะ
ไม่กินพี่ เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเท่ากับว่า
คือ
ตำนาน ตำนานผีหน้าแดงเออผีแอปเปิลหน้าแดงก็คือเรื่องจริงอะดิทุกคน
เอออ๋ออันนี้เราดูเทป
อ๋อเราเป็นคนที่ได้รับเทปครับทุกคน
อ๋อ
โอเค เฮ้ยอันนี้เสียงพ่อป่ะน่าจะเป็นเสียงพ่อว่ะ
เออแค่เราเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ย
Okay, I'll be down in a sec.
โอเคเดี๋ยวฉันจะลงไปข้างล่าง โอเคทุกคนคือเมื่อกี้เราได้รับเทปนี่เราดูเทปบนนี้อยู่
โอเค อ่า
ในคอมพิวเตอร์นะครับโอเค โอเค
วันนี้บ้านเหรอ
ก็คือเหมือนว่าที่ผ่านมาคือเราดูเทปนะ
อ่าไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
โอเคไม่ใช่เรื่องจริงโอเคน่าจะลงไปหาพ่อโอเคพ่อเดี๋ยวหนูลงไปค่ะ
กำลังลงไปครับ เสียงหมาเห่าปะ
หมาเห่า
หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า เราสามารถเปิดหน้าต่างดูได้ครับ ไอ้ ไอ้ผีแอปเปิลหน้าแดงนี่หว่า
หู อย่าบอกว่ามันคือเรื่องจริงนี่หว่าทั้งนั้นนะทุกคน
เออ
คือบอกว่าคนที่ดูวิดีโอเทปมันก็จะตามมาที่บ้านแบบนี้หรอ
เหมือนแบบคำสาปปะ
เออแล้วมัน โอ้โห อย่าบอกมันเข้าบ้านเรามาแล้ว โอ้ my god ทุกคนครับ
มันชวนเรากินพายอ่ะ
จะเอาพายไหม คือทุกคน ตอบได้สองอย่าง
ก็คือจะกินหรือไม่กิน
เอาหรือไม่เอาดีวะ
แต่ตามหลักตามหลักวิทยาการคำนวณคือห้ามกินนะ
เอาไม่เอาทุกคนเราปฏิเสธ
เออ
no
ไม่กิน
ฉันไม่กิน ก็คือรอดเหรอ
อ้าว
no thank you ครับทุกคนก็ถือว่าเรื่องราวนี่ผีแอปเปิลหน้าแดงนะคือมีจริงนะทุกคน
เออ
สำหรับใครที่ได้ดูอ่าวิดีโอเอออะไรนะวิดีโอนี้อยู่นะมันอาจจะไปโผล่ที่บ้านของคุณก็ได้
เออ เฮ้ยแล้วผมจะโดนไหมเนี่ย
ถ้าน้องออกไปที่หน้าต่างอ่ะผีแอปเปิลหน้าแดงมันจะมาหาน้อง
เออมันจะช่วยกินพายว่ากินจะกินพายเปล่า
แต่ถ้ากดไลค์คลิปนี้มันจะไม่มา
อ่ามันจะไปบ้านอื่น
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นพี่ไปหาแทน
อ่า
โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับ
<laughs> อ่าฝากด้วยครับผม
ตำนานผีแอปเปิลหน้าแดงนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
อืมน่ากลัวมากเลย บ๊ายบายครับ